ต้นนี้งามแฮงครับ
ครับ
สูง50เซนก็มีนี่
ได้50 60 80พุ่น
แค่ 10บาทเด้อครับเด้อถือแห้งพี่น้อง ซื้อไปขายต่อก็ได้ครับเด้อสิบอกตรงๆสิแนะนำนะครับ
ขายต่อก็
ซื้อไป 10บาทไปขาย30 40บาทก็แล้วแต่ท่านนะครับค่าแต่
แต่ 10 บาทเนี่ย
ครับ
ค่าแต่
10บาทคือกันนะครับเด้อ10บาททุกอย่าง
นี่ต้นกระบากกระบากนี่ก็มีนี่
ซัก ใหญ่ๆนี่ก็10บาท ต้นกระบาก
กระบากบ้านเฮานี่ละ
กระบากก็10บาท นะครับ
ออกได้สักทอง
สักทองใหญ่ๆ
10 บาท
10บาทคือกัน มักฮอกกานี่ก็มีนะพ่อเนาะ
แม่นครับก็นี่ก็มี
มะฮอกก็ 10บาท
แล้วก็ต้น
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรอิสานยุคใหม่มาแล้วครับ วันนี้ อยากแนะนำพี่น้องนะครับ มองพันธุ์กาใหม่นะครับนี่แหล่งขายพันธุ์กาใหม่ถือๆเด้อครับเด้อ วันนี้บ่าวนิวมาซื้อต้นใหม่นะครับจะไปปลูกเพราะว่ามันจะเข้าหน้าฝนแล้วซื้อไปเตรียมไว้นะครับ ไม้ป่า เห็นว่าราคาก็พอฟังครับก็เลยอยากถ่ายแบ่งปันพี่น้องเพื่อพี่น้องอยากได้ อยู่แถวๆนี่เขตนี้นะครับเด้อ พิกัดตรงนี้ก็จะอยู่บ้านน้องเหย้าครับ บ้านน้องเหย้า
เอา
ทางวัดป่าน้องเหย้านะครับเด้อทางจะไปบ้านโนนสว่างทางไปกุดประไทยครับ เลยวัดป่าน้องเหย้ามานะครับ ตำบล
โพนงามโพนงาม
ยังก็พอ ตำบลโพนงามนะครับเด้อ ตำบลโพนงามอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีครับนี่ แต่ก่อนก็จะมีแค่ร้านเดียวครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้เต็มเลย
แต่ก่อนมีร้านเดียวนี่
ครับ
ร้านนี้ละก่อนหมู่
นี่เดี๋ยวจะพาไปเบิง นะครับร้านของพ่อเอเนาะพ่อเนาะ
พ่อ เอ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
ร้านขายพันไม้พ่อขายมาโดนหรือเปล่าครับเนี่ย
ประมาณ2 ปีกว่า
2 ปีกว่าแล้ว เป็นเจ้าแรกเลยแม่นบ่ครับเนี่ย
เป็นเจ้าแรกครับ
เจ้าแรกเลย
ครับ
โอ้ก่อนพ่อสิขายพันธุ์ใหม่นี่พ่อเฮ็ดหยังครับ
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮานี่แหละครับ
เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
ครับ หน้าก็ลงไปนี่ยาวลงไปพุ่นครับ
ครับไปอย่างไดมาอย่างไดคือมาบ้านนี้สิมาเปิดร้านขายพันธุ์ไม้ครับ
มันแต่ก่อนก็เฮ็ดมะม่วงอันหิมพานต์
ครับ
ครับซื้อมะม่วงหิมพานต์ซื้อเม็ดมันมาก็เลยมากล้าขาย มันขายดีก็เลยเฮ็ดมาเรื่อยๆครับเฮ็ดไป
อ๋อ
เลยซื้อพันไม้ป่าแหน่ไม้ป่าไม้ประดับ
ครับ
ไม้ผลไม้ประดับ ในทางยาวไปพูนครับ
โอ้เริ่มจากปลูกบักม่วงหิมพานต์เนาะพ่อเนาะ
ม่วงหิมพานต์
ก็เลยซื้อในมันมากา
ครับ
กาไปกามาแล้วมันติดดี
ครับดีแล้วก็ขายดีนำ
ครับมีคนมาถามซื้อ
ครับ
ก็เลยต่อยอดเด้อครับบาทนี้พี่น้องครับ
ไปเรื่อยๆ
เฮ็ดไปเรื่อยๆนี่อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์อยู่ใน ที่พ่อเพิ่นขาย
ต้น
ครับ
กระโดดก็งาม
ต้นแดงวะพ่อนี่
นี่ต้นแดงครับต้นแดง
ต้นแดงนะครับเด้อ
ต้นแดงนี่อยู่
ไม้ป่า ต้นแดงอันนี้พยุงราคาเริ่มต้นจักบาทพอ
ราคาเริ่มต้นก็10 บาท
10 บาทเด้อครับพี่น้องเด้อ ราคา ถือครับ ราคาถือนี่ต้นละ10 บาทนะครับ
มีทุกอย่างเลยครับตั้งแต่บักม่วง
ครับ
บักม่วงกินบักม่วง อันนี้เฮานี่แหละครับมีทุกอย่าง
บักม่วงกินก็มี
ม่วงเขียวเขียวเสวยน้ำดอกไม้
หลากหลายสายพันธุ์เนาะพ่อเนาะ
ครับที่กันครับ
โอ้ ต้นแดง10 บาทต้นนั้นก็10 บาทเนาะพ่อเนาะ ก็ใหญ่เติบอยู่เนาะพ่อ
ครับ อัน ยูค่านี่ก็2 บาทครับข้างหลัง
สิประมาณ10 เส้น20 เส้นอยู่
ครับ
นะครับ นี่ทั้งหนานี่ต้นบักใหญ่นะครับพยุงต้นบักใหญ่นะครับพี่น้องก็10 บาทสูงประมาณ
ข้างหลังนี่กับประดูครับ
30 เส้นอยู่ตัวนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับใช่
30 เส้นครับต้นละ10 บาทเด้อครับพี่น้อง
10 บาท10 บาท
อันนั้นก็ตะเคียนทองครับต้นตะเคียน
ครับ10 บาทที่กันครับ
หรือว่าไม้แค้นเนาะพ่อเนาะ
ไอ้แค่บาท5 บาท
ก็ 10 บาทครับก็ความสูงก็ประมาณ20 ถึง 30 เซนนะครับเด้
ย่างหน้าเขานี่ก็ ประมาณเม็ดกว่าเม็ด ประมาณเม็ด
อย่างหน้าครับ
10 บาทที่กัน
ย่างหน้าเนี่ยสูงแห้งเด้อครับพี่น้องเด้อสูง50 เซนก็มีครับมากกว่า50 เซนก็มี
เม็ดนึงก็มีผุนทั้งผุนกับเม็ดนึง
เมตรหนึ่งก็มีบ่พ่อ
ครับ
เมตรหนึ่งก็ขายต้นละ10 บาทบ่ครับ
10 บาทที่กัน
ยางนาสูง1 เมตรขายต้นละ10 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ฝากมาเอาเด้อครับเด้อ ขายมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะพ่อเนาะ บานนี้พ่อครับพวกไม้ป่าแต่ละอย่างนี่พ่อไม่ได้ใส่มาขาย
ไม้ป่านี่ก็เฮ็ด เองเนี่ย
ครับ
จังซี่ล่ะเอาหาเม็ดมันมากามาเพาะเอง
โอ้พ่อเอง
ครับเพาะเองคือต้นย่างใหญ่ๆจังซั่นย่างหน้าใหญ่ๆรับเข้ามาครับ
ครับ
รับเข้ามา
โอ้ส่วนหนึ่งว่าง่ายๆว่าพ่อเองนำรับเข้ามานำ
ครับ
มีทั้งพ่อเองก็รับเข้ามาตัวพ่อเองเนี่ยเก็บในมาบ่พ่อ
เก็บในมากครับ
เก็
คือในย่างหน้าย่างหน้าที่ก็เก็บในมันมา
บในมา ครับ
เพาะเองคือสัตว์เพาะมีในแปลงนี้ไม่ยาก
อันนี้ตะเคียนนะครับพี่น้องเด้อ
เขียน
งามครับทั้งผลกับต้นยางนานะครับ เมื่อนี้ก็สิสั่งกับพ่อเพิ่น จะเอาไปปลูก
อันนี้เห็ดมะพร้าวตัวนี้ ติดตาแล้วครับนี่ติดตานี่ขายแพงแน่ตัวนี้30 40 บาท
ครับ
ติดตาเอาพันธุ์ดีครับพันธุ์ดีมาก
ติดหรือทาบพ่อ
อันติดตาครับโมเมนโมเมน
โอ้ติดตาหมักม่วงเหี่ยวพันติดตา
ครับ พันธุ์ดี
พันดีเลยต้นเท่าไหร่ครับ
พันธุ์ดี ตัวหนึ่งตก30 บาท
ต้นละ30 บาท
ครับ
พวกนี้ปลูกมันก็จะเป็นเร็วนะพ่อเนาะ
เป็นแล้วเดี๋ยวนี้เป็นดอกแล้วนี่
จะขึ้นเร็ว
เป็นดอก
ครับ เป็นดอกโอ
ปีหน้าป้ลูกนี่ก็ได้เก็บเลย
ต้นละ30 บาทเด้อครับเด้อ
แต่ว่าธรรมดาขั้นจังสันธรรมดาใส่กับตัวหนึ่ง10 บาทครับ
เอาต้นละ10 บาทบ่พ่อนะ
ครับนี่ไง
พอเมล็ด
พอมาเล็ด
ใช้พ่อไปเบิ่งครับ เพาะเมล็ดต้นละ10 บาท แน่พ่อครับในหยังก่ายอยู่นี่
อันนี้ไม่ก็ในพยอม
โอ้ต้นพะยอมบ่ครับนี่
ก็พยอมไป
ต้นพะยอมนะครับนี่พี่น้องกำลังก่ายอยู่ บ้านเฮาก็เอิ้นกกขะยอม
ครับ
เนาะพ่อเนาะ
พกพยอม
ภาษาไทยก็ว่าพะยอมนะครับเด้อ พะยอมพะยุงยางนาแดงครับนี่ครับมีหมด
อันนี้ซักนี่กับพ่อเอง
สักทอง
ซักพ่อเฮ็ดเอง
ต้นจักบาทครับ
อันก็ต้นใหญ่มันก็10 บาท
ต้นใหญ่ก็10 บาท
ครับนี่มันบอนใหญ่คุณม้วนใหญ่แหละอยู่พุ่น
โอ้ครับเลือกเอาซุ้มใหญ่ก็ได้อันนี้บ่ทันใหญ่แห้งเนาะพ่อเนาะ
ต้นใหญ่ บอนใหญ่
ครับราคา10 บาท
อันนี้
ทุกอย่าง10 บาท
ก็10 บาทนี่
ของม่วงเฮียพานตัวนี้10 บาทป่ะพ่อ
ครับ10 บาท
10 บาทเด้อครับเด้อ
อันนี้จานหน้าดอกแดงดอกเหลืองจานหน้าเฮา
จานหน้าจักบาทครับพ่อ
10 บาทที่กัน
10 บาททุกอย่าง10 บาทนะครับ
แล้วก็
ต้น
ผักอีหุ่มบ้านเฮานี่ก็10 บาท
โอผักอีหุ่ม
ครับผักอีหุ่มมารุ่ม
หรือว่ามะรุมนะครับเนาะ
10 บาท
ต้นจานนี่คือว่าภาษากลางก็เอิ้นทองกวาวเด้อครับพี่น้องครับเด้อ
ครับท่องกวาว
ต้นทองกวาวกับต้นละพอเพิ่นขายต้นละ10 บาท
10 บาทครับ
เดี๋ยวนี้ตามธรรมชาติลดน้อยลงแล้วครับหายากครับ
แม่น
เขาจะซื้อไปเป็นไม้ประดับอยู่น้ำบ้าน คนมีเงินนะครับหรือว่าอยู่น้ำปั๊มน้ำมันแบงสันนี่พ่อ
ทดแทนไว้
เพิ่นก็
ที่เบิดแล้ว
พ่อไว้
ครับ
ต้นละ10 บาทเนาะพ่อเนาะ
10 บาท
มักอีหุ่มนี่หน่วยใหญ่หรือหน่วยหน่อยพ่อ
ไม่ใหญ่ครับพอ
อีหุ่มหน่วยใหญ่ โอ้แจ๋วเลยเด้อครับเด้อ
เอามาเบิ่งพันธุ์นั่นครับ
หลายแห้ง มะเขือเทศนี่เด้อพ่อ
เอามะเขือเทศนี่ก็10 บาท
มะเขือเทศก็10 บาทเด้อครับเด้อ
เพราะว่า
ครับ
บักเขือบักพริกบักเขือม่วน
บักพริกบักเขือก็มี
พริกบักเขือ
โอ้หลากหลายแห่ง แน่พ่อครับต้นสักอันนั้นพ่อขุดเงามากป่ะครับ
ต้นสักนี่อันซื้อเขามา
ครับ
ซื้อเงาเขามาของงาน
โอ้ซื้อเงามาแล้วก็มาช่ำ
ซื้อทั้งเน็ตทั้งไลน์มา
ครับต้นนั้นพ่อขายจักบาทครับ
อันนี้ก็10 บาทคือกัน
10 บาทด้วยกัน
แม่นแต่ว่ามันใหญ่บ่พร้อมขาย
อยากได้แบบพ่อเมล็ดก็ได้10 บาท
เพราะเมล็ดก็มี
อยากได้แบบช่ำเงาก็ได้10 บาทคือกัน
แม่ 10 บาท
ปาดที่โทษราคานะครับพี่น้อง
ตัวนั้นก็ผักอีจูแน่แล้วก็ผักหอมเปรย์
ครับราคานี่ทุบตลาดอีหลีครับ
ครับ
นี่ครับ ต้นสักช่ำเงานะครับเด้อพี่น้อง
สักทองสักทอง
ครับสักทองตัวนี้มันจะคุณสมบัติมันจะดีกว่าแบบพอเมล็ดแน่นอนครับ
มันใหญ่ไว้เด้
จะใหญ่ไว้นะครับเด้อ อันนี้คือพวกหากมันครับที่พ่อเพิ่นเอามาช่ำ
ครับครับ
ซื้อเงามันมาก็มาตัดหากเนาะพ่อเนาะ
บอกเขาเฮ็ดมาเบ็ดเสร็จเลย
โอเคเห็นมาเบ็ดเสร็จแล้ว
ค่านี่ครับ
โอ้เขาตัดมาเป็นชิ้นให้พ่อแล้ว
แม่
ชิ้นน้อยๆโอ้ดีแห้งนะครับเด้อมาเสียบเอา
แม่น ทั้งลุมเขาก็ตัดหากมันยาวเขาก็ตัดมา
ครับ ตัวนี้ในอิหยังก็พอนี่
อันนี้ท้องอุไรครับนี่
ทองอุไร
พ่อเองท้องอุไร
ครับ10 บาทป่ะพ่อ
ดอกเหลืองนี่10 บาท
โอ้ยถือกเด้อครับพี่น้องเด้อถือก
10 บาท
ผักอีตู
อันนี้เม็ดดีนี่
ครับ
อัน
หล
มียุพันธุ์เม็ดดีนะครับ
ากหลายอย่างแห้ง
หลายอย่าง
ยางหน้านี่30-40 เส้นนะครับนี่ต้นละ10 บาทเองครับ
ครับ
ถือว่าพ่อขายถืออีหลีนะครับเด้อ ปกติมีหลายๆร้านอยากให้บ่าวนิวไปทายนะครับอยากให้ไปโปรโมทให้แต่ว่าไปหอดแล้วแพงครับขายต้นละ20-30 บาท ซึ่งต้นน้อยๆนะครับก็เห็นว่ามันบ่ยุติธรรมปานใดก็เลยบ่อยากทายให้ครับเป็นการโปรโมทให้เขาซื้ออันนี้เห็นว่าราคาถือ10
อันนี้
บาทนะครับเด้อ
ราคามาตรฐานถ้าเอาหลายรถดีครับ
ครับพ่อเพิ่นบ่ได้จ้างขับรถผ่านมาพอดีเลยมาจอดเบิ่งนะครับเห็นว่ามันถือก็อยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ครับ
นะครับพ่อครับขออนุญาตถามเวลา เทคนิคการช่ำ
อ๋อ
เมล็ดพันธุ์ต่างๆนะครับ
ท่านต่างๆเนี่ยก็ต้อง
เฮ็ดจังไดแน่พ่อ
เตรียมเมล็ดแล้วครับ
เอาง่ายๆนี่เอาคือตัวนี้ครับนี่
ต้นไม้ย่างบ่
ไม้ย่างนี่ครับนี่
โอ้ไม้ย่างหน้าบ้านเฮานี่ก็หาเมล็ดเอง
ครับหาเมล็ดมาเอง
ไอ้นี่ตามต้นนี้มันนี่มา
ครับ
เขาก็มาแช่น้ำไว้จักมือนึงก่อน แช่น้ำเพื่อว่าให้มัน มีความชื้นข้างใน แล้วก็มาใส่ถุงใส่สอบอันนี้ไว้ จัก2 มื้อ 3 มื้อมันออกงอก ออกนอกออกงอออกนอบอกยังไง
ครับ
นั่นคือจังซั่นผมอยู่ในสอบนะ ออกนอมันก็สิ เกิดต้นขึ้นมาคือจังสี่ครับบาดเกิดต้น
ได้มาแล้วปุ๊บเอามาแช่น้ำก่อนคืนนึง แล้วก็มาใส่กระสอบไว้
แม่น
จักมื้อครับพ่อ
ครับประมาณ3 มื้อ
3 มื้อ 3 คืน
3 มื้อ 3 คืน
ใส่กระสอบจังสิไว้เด้อครับพี่น้องเด้อเพื่อเฮ็ดให้มันอบเอา นะครับนี่แหละครับเตาอบธรรมชาติ
เตาอบธรรมชาติ
มาใส่จังสิไว้
จังสีครับ3 มื้อ 4 มื้อมันก็สิเกิดนอจังซี่ครับ เกิดนอหากเลยครับนี่มันนอ มันนอต้นนอหากเลย นี่ครับ
3-4 มื้อเกิดเนาะ
แม่น
ครับ
บัดนี้โตหากมันสิลงไปแล้วมันสิเกิดนอขึ้นมาอีกตอนต้นหน่อยมัน ต้นคือจังซี่ครับบัดนี้
จังเอามาลงถุงบ่พ่อ
ครับนี่เด้ มันเกิดแล้วตัวนี้
โอ้มันเกิดแล้ว
นี่ตัวนี้เกิดแล้วนี่
พ่อก็มาเสียบลงสิ
เสียบลงประมาณ5-6 มื้อแล้วซ้ำนี่ ซ้ำนี่
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับนี่จักมื้อครับ
ประมาณ อาทิตย์หนึ่งก็ซ้ำ
อาทิตย์หนึ่งงอกแล้ว
แม่น
งอกขึ้นมาประมาณนี้
นี่ก็แปลงนี่ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ครับ บ้านนี้พ่อครับ เฮาต้องเลี้ยงไว้ประมาณจักอาทิตย์จักเดือนจังสิเอาลงปลูกได้ครับ
ว้านี่ก็ประมาณเดือน
เดือนหนึ่งปลูกได้เลย
ประมาณเดือนหนึ่งก็สิประมาณค่านี่ค่าศอกค่าอย่างนี้
ครับ
ปลูกได้เลย
เดือนหนึ่งก็สูงประมาณศอก
ครับ
ปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
ครับ บ้านนี้ดินพ่อเลยครับผสมดินลงไปดินพ่อนี่มีหยังเนี่ยครับข้างในนี่
ดินนี่บ่ส่วนมากนี่ บ่ได้ใส่แล้วเขาบ่ใส่
ครับ
คันใส่มันสิไปเกิดโรคราโรคหยัง
เนี่ยอันนี้เด้พ่อขาวๆนี่เด้
หากเปื่อย ก็แกบบางอันก็ใส่บางอันก็บ่ใส่
ดินทรายป่ะครับ โอ้ครับ
บาง อันก็ใส่ดินดำน้ำแกบดำน้ำบางอันก็บ่ใส่
ครับ
ส่วนใหญ่บ่ใส่หรอกมันเกิดโรค
โอ้บ่ใส่แกบดำ
อันนี้ก็พออันนี้จังซี่เลย
พอเอาซื้อกับขุดดินมากก็มีแต่ดินล้วนๆ
ดินก็ซื้อเขาน่ะเป็นรถสองรถมาสามรถ
ดินทรายป่ะพ่อ
ดินเขาขุดมาน่ะ
ว่าดินเขาขุดมา
แม่น
เนี่ยเอาดินบ้าน
ดินทรายดินทรายแหละดีที่สุด
เอาดินบ้านเฮาพ่อได้บ่ครับ
ก็ดินบ้านเฮานี่แหละ
ว่าดินบ้านเฮานี่
ทรายที่เขาขุดทำไมน้ำหน้านี่นะ
อ๋อครับ
ดินแต่ว่ามันเป็นดินเหนียวดินอัน ปนหินบ่ได้มันเฮ็ดยาก
ครับ
ก็ได้คือกันอยู่แต่มันเฮ็ดยาก
ดีที่สุดคือดินทราย
แม่นดินทรายเพราะว่ามันสิบ่เป็นก้อนใหญ่
ครับผสมแกบผสมหยังอยู่บ่พ่อ
ของแกบนี่ก็พอประมาณน้อยๆนิดเดียว
ครับผสมแกบนิดเดียว แค่นั้นเอง
บ่สมเลยก็ได้
ครับปุ๋ยเป๋ยบ่ต้อง
บ่
ครับ
ต่อ
พ่อที่แรกพ่อได้เขาอ่านโล่งอบบ่ครับคือตัวนั้น
คือจังสันอบเนี่ย
อบเป็นบางชนิดบ่ครับหรือจังได
เป็นบางชนิดอันนั้นมันมีทองอุไรกับอันสนกับ สักทอง
อ๋อคือว่าอันนั้นซ้ำเงา
แม่นทองเงา
ปลูกโดยการซ้ำเงา
คำบ่อันนี้ก็บ่เป็นหยังสักทองนี่
ครับ
ตัวนี้มันลมพัดออกแล้วก็เลยบ่ฮู้สามมันเกิดเอง
โอ้เขาโล่งอบ
แม่น เลยครับ
โดยปกตินี่พ่ออบไว้จักมื้อครับมันจึงจะเอาออกมาได้
อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
ถึง10 มื้อ
ประมาณ10ถึงโอ้7ถึง10มื้อ
7 ถึง 10 มื้อ
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะ
แม่น
สังเกตว่าเขาแตกยอดนิดๆก็เอาออกบ่ครับ
แม่น ก็ให้แจกเงินได้มีแจกแน่แล้ว
โอ้ครับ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 เนี่ยช่วงระหว่างที่อบ7มื้อถึง10มื้อนี่ได้รดน้ำอยู่บ่ครับ
แจกแน่แล้ว บ่
บ่ได้รดเลย
โอ้น้ำของเพิ่นหลายเพราะว่าน้ำไอดินขึ้นมาน้ำปะทะกับนี่มันมีหลายนะ
ครับ น้ำจากความร้อน
แม่น
ไอน้ำ
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
บานพ่อมีวิธีการดูแลต้นไม้พันธุ์ไม้นี่จั่งใดมันใบคือเขียวงามเลยครับพ่อให้ปุ๋ยหยัง
ก็ ให้ปุ๋ย
ครับ
เขียวบำรุงใบนี่แหละ ฉีด
โอ้
พ่น
น้ำหมักบ่พ่อ
น้ำมักนี่น้ำมักนี่พวกขี้งัวขี้ควาย
น้ำหมักขี้งัว
ขี้งัวขี้ควายแต่ว่าสมบีเอ็มน้ำตาลพร้อมเลย
ตัวนี้นะครับพี่น้องเด้อน้ำหมักขี้งัวขี้ควายผสมกากน้ำตาล
งานขี้ไก่ก็ได้
ครับขี้ไก่ก็ได้
แดง
อยู่ในนี่นี่ขี้งัวประมาณจักโลพอ
ก็ใส่ไปเรื่อยๆอยู่นี่ก็ประมาณ เกือบ10 โล
ประมาณเกือบ10โลนะครับเนาะ
แม่นมันสิบ่เหม็นหรอกครับคันเฮาใส่EM น้ำตาลนั่น
ครับ ใส่กากน้ำตาลน้ำใส่จุลินทรีย์น้ำบ่พอ
แม่น แม่นใส่จุลินทรีย์
โอ้สามอย่าง
แม่น
น้ำอยู่ในนี่ก็สิประมาณ100ลิตรบ่พอ
บ่ถึง
บ่ถึงนะครับเนาะ
อย่างไรก็สิถึงอยู่บ่จักเพราะว่ามันถึงหนึ่ง
ครับ
อาจสิถึง
ประมาณ80ลิตร
แม่น
เพราะว่าถังนี้มัน200ลิตรพอเพิ่นมาพาเครื่อง
แม่น
นะครับถังพาเครื่องประมาณนี้ใส่ขี้งัวประมาณ10กิโลกากน้ำตาลหลายปานใดพอ
กับพ่อประมาณขวดอัน
ขวดโคกบ่ครับ
M150 หนึ่งขวดอันนี้เฮาเนี่ย M150 หนึ่ง
เนี่ยคือใส่หน่อยนะพอ
ใส่หน่อยใส่หลายก็เปลือง
ก กากน้ำตาลบ่ครับ
แม่น
ใส่ขวดเอ็มร้อยหนึ่ง
คนน่ะมันเข้ากันซะก่อนก็ EM
ครับ
คนเข้าแล้วมาเทลงนี่
EM กับซ้ำกันบ่พอกับกากน้ำตาล
บ่ EM ก็น้อยกว่านั้นอีกมันเปลืองใช่หลาย
น้อยก็นั่น
แม่น
EM เครื่องขวดบ่ครับ
ถ้า 200 ใส่มัก200 ลิตรนี่ก็ต้องใส่จัก ขวด M150
ครับ
EM แล้วก็น้ำตาลประมาณ2 ขวด
โอ
M150
้
ใส่บ่หลาย แล้วมาคนกันเข้ากันให้มันตีเข้ากัน
ครับครับครับว่าง่ายๆ1 ต่อ 2ครับ
แม่น
EM หรือว่าจุลินทรีย์นี่1ส่วนกากน้ำตาลจะ2ส่วนเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ถ้า EM 1ขวด M100 กากน้ำตาลก็ต้องใส่2ขวด M100
แม่น
ก็มาหมักไว้จักมื้อจักคืนครับจึงสิใส่ได้
มักไว้ เฮามันทันใจก็ มักมื้อนี้มื้ออื่นก็เฮ็ดได้
โอ้ค่ะขามขึ้นใส่ได้เลย
เพราะว่าการ แม่นแต่ว่าให้มันดีก็มักไว้ให้มันจนว่า อาทิตย์หนึ่งพุ่นแหละ
ครับแห้งโดนแห้งดี
ยังโดนยังดี
นี่เด้อพ่อ
ขี้ไก่ก็มักคือกัน
ครับ
ขี้ไก่สอบหนึ่งโต น้ำ200 ลิตร หมักใส่หั่นก็ใส่จุลินทรีย์ก็ใส่น้ำตาลน้ำกากน้ำตาล
ครับ
พอประมาณ
ขี้ไก่สอบหนึ่งน้ำ200 ลิตร
แม่น
เนาะครับเนาะ
แม่น มันสิบ่เหม็นว่าง่าย
EM ครับ
บ่เหม็นบ่มีกลิ่นคันเอาจุลินทรีย์ใส่กับน้ำตาล
สีงามแฮงนะครับพี่น้องนี่เด้อ สีหัวปุ๋ยดีเลยครับนี่
แบบดีเลยนี่
พูดนะครับ
ดีดี
โอ้สีงามแฮง พ่นละใบมันสีเขียวสิบ่พอ
พ่นแล้วก็ใบเขียวนี่
โอ้เขียวงามเลยครับเด้อเวลาฉีดพ่นนี่ครับเป้นึงนี่พอใส่หลายปานใดครับ
แต่คันหัวเสือมันอีหลีก็บ่หลายแหละประมาณขวด ขวดกระทิงแดงหนึ่ง หัวเสือ
โอ้ใส่ปุ๋ยนี่บ่ครับ
แม่นใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยน้ำนี่ขวดกระทิงแดงหนึ่ง
แม่นกับน้ำเต็มเป้นั่นละ20 ลิตร
ครับกับน้ำ20 ลิตรฉีดพ่น
แม่น
จักมือฉีดเทื่อหนึ่งพอ
ก็ประมาณ5 มื้อถึง7 มื้อ
5 ถึง 7 มื้อฉีดพ่นเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ นี่ต้นไม้งามๆฟังนี่จักบาทพอฟังนี่ มะม่วงหิมพานต์นี่ครับ
อ๋อนี่บ่
ครับ
นี่ยังน้อยอยู่ก็10 บาทคือกันครับมีผู้ซื้อก็ขายได้
10 บาทคือกันนะครับเด้อ โอ้อันซ่อนนี่เนี่ยนะครับแต่ต้นย่างหน้านี่นะครับพี่น้องเด้อย่างหน้าพยุงตะเคียนนะครับ เมื่อนั้นบ่าวนิวก็เกือบสั่งน้ำข้าเจ้าเห็นเขาโพสต์ขายใน Facebook นะครับ ต้นละ15 บาท ต้นละ10 บาทก็มีแต่ว่าน้อยก็นี่ครับน้อยก็นี่ มาตกลงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถามเพิ่นว่าค่าส่งจักบาทนะครับเพิ่นว่าค่าส่ง900ก็เลยระงับไว้ก่อนนะครับ <laughs> พอดีมื้อนี้มาพ้อใกล้บ้านเจ้าของนะครับนี่ครับ ก็จะบ่ปลูกหลายครับก็จะปลูกประมาณจัก100ต้นนี่แหละครับพี่น้องเพราะว่าพื้นที่บ่ได้มีหลายเนาะครับเนาะ เฮ็ดอย่างอื่นผสมผสานไปนำนะครับ
ก็ อันนี้น้ำครับนี่
ตัวใดครับพ่อ
อันนี้ก็เฮ็ดเองน้ำ
ตัวนี้คือหยังครับพ่อในถุงนี่
โอ้ยนี่บ่ครับโอ้ถุงนี่บ่
บ่แล้วครับเทิงแขนครับ
ตัวนี้พันธุ์ ไม้พวกกันบักนมบักนาว
บักนาว
ครับมาเฮ็ดเองหยังเอง
เขาเอิ้นวิธีหยังครับเนี่ย
อยู่ในนี่ก็มีแต่ดิน
ครับ
กับต้นไม้แล้วก็อันนี้คุ้ม
ครับ
มันสมัยใหม่เบิ่งในไร่นี่คือจังซี่ล่ะเขาเจ้าถ่ายมาอันเบิ่งใน
เบิ่งใน YouTube
แม่นใน
ครับ
YouTube นี่แล้วก็มาเฮ็ด
อ๋อ
แล้วมันก็ได้ผลก็ส่วนใหญ่ได้ผลนี่ล่ะ
ครับติด
ประมาณ 90%
โอ้โห ครับครับ การปักชำแบบ
ติดแล้วก็ขาย10 บาท
ครับการควบแน่น
แม่น
นะครับเด้อ ให้เขาอบอยู่นี่นะครับมันก็จะเกิด แตกเป็นหากเป็นยอดอ่อนมา
มันก็ ประมาณ
อบไว้จักมือครับพ่อ
ทั้งเดือน
เดือนหนึ่งบ่ครับ
มันก็ที่บ่ถึงดอกเพราะว่าเดือนนี้มันก็ดำอันนี้เฮ็ดใหม่ๆอยู่
โอ้นี่
สนนี่
ต้นสน
สน
พ่อเขียนวันที่ไว้นำ
เขียนวันที่
3 พฤษภา
ครับ เฮ็ดมือว่านนี่แหละ
อ๋อ ครับ แสดงว่าเวลาว่างนี่พ่อก็เฮ็ดพวกนี้ไปนำ
ครับจังซี่ล่ะจังซี่นั่งสิเฮ็ดไปนั่ง
อ้ายสุดยอดเด้อครับเด้อ แจ๋วเลยครับนี่ครับ
เฮ็ดไปนั่ง
ใครสนใจก็มาเบิ่งมาซื้อมาหามาเลือก
อันนี้พยุง ต้นกล้าพยุง
พะยุงพอในตะกร้านี่บ่พ่อ
เพาะใน แม่น
โอ้ในมันมาพอนี่ก่อน
ครับ แม่น
ให้มันงอก
คือถุง ให้มันงอกขึ้นจังซี่เลย มันได้จักใบเนาะตัวนี้มันใบเบาเนาะเขาเอิ้นเนาะ
ครับ
ใบเบาให้มันขึ้นจักใบอันมันจักสองใบเขาก็ จิ้มไป ลงถุง
ว่าจังจิ้มไปลงถุง
แม่น คือเห็นนี่แหละคือม้วนนั่นแหละ
อ๋อ ครับแน่พ่อครับเฮาได้ในมาเฮาไปกาในถุงเลยบ่ได้บ่ครับ
มันบ่เกิด
บ่เกิดบ่ครับ
เกิดมันก็บ่งาม
โอ้ต้องมากาแนวนี้ก่อน
การให้ก่อนเพาะซะก่อนว่าไง
เบิ่งไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ
ตัวนี้ก็เบี้ยผักอีตูแน่นี่ผักอีตูผักไอ้
ครับ
บุรพา
บ้านพ่อครับดินในถาดนี่ ต้องผสมหยังแน่ครับนี่
บ่ครับบ่สมหยัง
เป็นดินทรายธรรมดานี่
ดินทรายธรรมดา ตัวนี้เอาปุ๋ยบักเผา
ครับ ครับขุยบักพร้าว
มาปกให้มัน ให้มีความชื้นหลาย
โอ้
เพราะว่าให้ซอยให้มันเกิดง่ายคุ้มบ่ให้มันหนาแห้งคือจังซี่เพราะง่ายบ่ให้มันหนาแห้ง
ครับ โอ้คุมให้ดินมีความชื้น
แม่น นี่ผัก
วิธีการนี่คือจั่งใดพ่อเอาห้อยในลงซื่อต้องเอาดินกบนำบ่ครับ
โค่ยในแล้วก็ดินกบ
เอาดินกบบางๆ
แม่นบางๆก็หดน้ำพอประมาณหดน้ำเฮ็ดแห้งบ่ได้เม็ดเพิ่นสิฟง
ครับรดน้ำ ครับ โอ้เม็ดสีฟงรดน้ำไม่ค่อยรด
ต้องบ่ใส่บ่รด
ครับ
แล้วน้ำให้มันเป็นฝอย
ใส่บนรถได้อพี่น้องได้อให้น้ำเป็นฝอย
น้ำฝอยหด
รดซุมื้อบ่ครับพ่อ
คู่มือแล้วก็
จักมื้อเขางอกครับจำนี่
ซ้ำนี่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
1 อาทิตย์เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ
เกิด
ครับได้ความหูนำมื้อนี้ ได้พอแหล่งขายพันธุ์ไม้ราคาถูกนำ
ครับ
ใครสนใจก็มาตามพิกัดนี่แหละครับอยู่บ้านหนองยาว
หมู่ที่8หัววัดป่าน้องยาว
บ้านหนองยาวหมู่ ครับหมู่ที่8เลยวัดป่ามาสิไปทางกุดประทายเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ร้านพ่ออยู่ซ้ายมือร้านแรกเลยครับ
ครับ
ร้านพ่อเอ นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามมาสั่งจองก่อนก็ได้เบอร์โทรเบอร์หยังพ่อ
เบอร์โทร 0988615349
0988615349
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับครับ
พ่อเอนะครับพี่น้องเด้อโทรมาสอบถาม ราคาได้
ราคาไปกันเอง
มีถ้าลูกค้าซื้อหลายมีส่งบ่ครับ
ก็ส่งครับ
ส่งฮอดไสพ่อไกลสุด
ส่งฮอดให้พุ่นล่ะ
บ่แม่นฮอดจังหวัดใดครับ
โอ้ ก็ส่งทางไอ้ หยังก่อนทาง
ไปรษณีย์เคอรี่
แม่นเคอรี่
เอ้า
ไปที่นี่ก็ส่งไป
แม่นบ่พ่อ
แม่นเฮ็ดได้ไปได้ส่งฮอดพุ่น
ครับ
เอาปักใต้พุ่นเขาก็จะสั่งส่งไปเลย
แต่ว่าค่าส่งลูกค้าออกเองเนาะครับเนาะ
ออกเอง
ครับครับเริ่มต้นจักต้นครับส่งนี่
ก็ต้อง แล้วแต่
ครับสมมติว่า20 30ต้นพ่อไปส่งบ่
ส่งคือกัน แต่ว่าราคามันก็ อยู่ส่ำนั้น แล้วก็ค่าอิหยังก็ค่าขนส่งก็
ครับครับ ครับให้ลูกค้าออก
เอา
เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ
นะครับค่าขนส่งลูกค้าต้องออกอยู่แล้วนะครับเด้อ
ต้นไม้ต้นไรนี่ก็ค่าคือเก่า10 บาท
10 บาทคือเก่าบ่มีชาร์จ
บ่ขาดบ่เนี่ย
บ่มีชาร์จบ่มีขึ้นราคาเด้อครับเด้อ
10 บาท ครับ
โอ้แจ๋วเลยครับพี่น้อง นอกจากเบอร์โทรศัพท์มีช่องทางอื่นให้เขาติดต่อบ่ครับไลน์เลยเฟซเฟิร์ส
อ๋ออันเฮ็ดบ่เป็นดอก
เฮ็ดเป็นเนาะพ่อเนาะ
มีแต่ลูกแต่หลานเขาเฮ็ดเป็นนี่เฮ็ดบ่เป็น
ครับครับ สรุปก็คือโทรมาถามเลย
ครับครับ
แล้วก็มาคุยกับพ่อว่าพ่ออยากได้ต้นยางนาเด้จัก100ต้น ส่งให้แน่
ส่งเลย
ครับ
ส่งไก่ส่งไก่ได้เบิด
ก็คุยกันครับบ่านี่โอนเงินมาให้พ่อให้พ่อส่งไปให้นะครับเด้อแต่ว่าต้นนี้งามแฮงครับ
ครับ
สูง50เซนก็มีนี่
ได้50 60 80พุ่น
แค่ 10 บาทเด้อครับเด้อถือแห้งพี่น้อง ซื้อไปขายต่อก็ได้ครับเด้อสิบอกตรงๆสิแนะนำนะครับ
ขายต่อก็
ซื้อไป 10 บาทไปขาย30 40 บาทก็แล้วแต่ท่านนะครับ
แล้วแต่
เห็นว่ามันราคามันถูกนะครับก็เลยอยากแนะนำนะครับ หมองอื่นแพงนะครับ ต้นลำดวนบ่พอนี่
ลำดวนก็มี
ต้นลำดวนก็มีนะครับเด้อ
ลำดวนพวกไอ้
มักลิ้นฟ้าก็มีครับนี่
สีฟ้าบัก
หลากหลายแห่ง
ไอ้เรียกว่าต้นไม้ประดับก็มี
ครับ ทั้งนี้ก็10 บาทบ่พอ พอครับ
แม่น10 บาท
โอ้นี่ก็10 บาท
อันนี้ต้น
ครับ
ต้นเลี้ยงกับบักแต่ค่าที่จะขนุนค่าโม่
อ๋อมาค่าแต่
10 บาทเนี่ย
ครับ
ค่าแต่
10 บาทคือกันนะครับเด้อ10 บาททุกอย่าง
นี่ต้นกระบากกระบากนี่ก็มีนี่
ซักใหญ่ๆนี่ก็10 บาท ต้นกระบาก
กระบากบ้านเท่านี้ละ
กระบากก็10 บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็
ต้นนี้ก็สักทองนี่ต้นใหญ่แล้วนี่ทำนี่
ครับ
ออกได้สักทอง
ซักทองใหญ่ๆ
10 บาท
10 บาทคือกัน มักหอกกานี่ก็มีนะพ่อเนาะ
แม่นหอกกันนี่ก็มี
มะหอกก็ 10 บาทเด้อครับเด้อ
แล้วก็ต้นเลย
หลากหลายแห่ง
มะพร้าวบ่มีดอกมีกับคน
โอ้สุดยอดมาพอมองแล้วครับพี่น้องนี่
ไปกิน
เอานิ้วก็เลาะหามาโดนคือกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ถือว่าโชคดีแล้วมาพอ
โอ้โห
หมากก็มีบ่ครับพ่อ
มากก็มี
หมากเตี้ยหรือหมากสูงครับเนี่ย
มากันบ้านเฮานี่ล่ะหมากสูง
หมากสูงนะครับเนาะ
10 บาท
10 บาท หมากเขียบ
บักเขียบก็มี
เขียบหนังบ่ครับ
แม่น10 บาท
เขียบหนัง10 บาทเด้อครับเด้อมีพี่น้องถามมาอยู่ครับทางเฟซบุ๊กบ่าวนิวนะครับว่าหาต้นบักเขียบราคาถือแค่นี้มื้อนี้หาให้แล้วครับนี่ต้นละ 10 บาท
10บาท 10 บาท
บักเขียบหนังนะครับเด้อ
นอกจากก็มีบักฮงบักพริกบักเขือ
นี่ครับ ครับมีทุกอย่าง
มี
บักฮุงบักพริกบักเขือ
ผักเม็กผักกระโดนกระเดามีเบิด
ผักเม็กก็มีบ่พ่อ
มี ผักเม็กผักกระโดนกระเดาคุณละครับ
โอ้ บอกง่ายๆมาร้านนี้ทุกอย่าง10 บาทเด้อครับเด้อ
บาท
ไผอยู่ไกลเอารถมาขนเอาเด้อครับ พี่น้องครับอำเภอเดชอุดมนะครับบ้านหนองเหย้า ตำบลโพนงามนะครับอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี หรือว่ามาบ่ถือทักบ่าวนิวไปก็ได้ครับทาง Facebook เกษตรอิสานยุคใหม่นะครับเด้อ
หรือหมายเลขโทรศัพท์สนใจหมายเลขโทรศัพท์ก็
ครับ หรือว่าโทรถามพ่อเลยก็ได้ เบอร์หยังก็พออีกเทื่อนึง ครับ
0988615349
0988615349
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
โอเคครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อเอหลายๆครับพ่อครับ
ครับผมครับผม
ครับครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับ ขอบคุณที่ขายพันธุ์ไม้ในราคาที่ถูกๆให้พี่น้องเกษตรกรไปปลูกนะครับ แล้วก็ แบ่งปันความรู้เรื่องการเพาะกล้าไม้แล้วก็เรื่องปุ๋ยนำ นะครับเนาะ ขอบคุณพี่น้องนำครับที่ติดตามรับชมรายการนะครับ อยากให้พี่น้องเอาไปปลูกครับ สนับสนุนเต็มที่เลยการปลูกป่า ที่สำคัญได้กล้าไม้ราคาถูกๆสิครับ ปลูกเข้าไปหลายๆเลยครับพี่น้องเด้อซอยๆกันปลูกป่าครับ เพื่อประเทศไทยเพื่อโตเฮานำนะครับ เพื่อโลกเฮานำเดี๋ยวคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่นะครับ พี่น้องขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ